ที่เราเอาไว้ทำ
ที่นี่เขาไม่มีร้านทำอ่ะ
เดี๋ยวผมหาคนทำให้ โคตรคือแดด คราวที่แล้วที่ผมทำมันไม่สวย
เลยครับตามสบายเลยครับให้อาจารย์เอาครับ
มันต้องยกออกมาต้องยกมาทำใหม่ ลองใหม่มาติดฝักให้ดู
ลงแบบไหนนะเดี๋ยวอาจารย์ไม่สบายดูแล
นักเรียนจะเป็น ลองใหม่เลยคุณพ่อเดี๋ยว
ลองอ่อน
ต้องไปไว้ที่โต๊ะเลย สอนตัวเมีย คราวนี้ไอ้อนาโตมีของกล้วยไม้มันมีโดนเกสรตัวผู้เนี่ยมันก็เป็นแหล่ง บางทีน้ำขังทำเองเนี่ยเราจะเขี่ยเขาเรียกว่า cap เขี่ย cap ปั๊บบางเป็น layer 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 บางชนิดเป็นตุ่ม process ของมันเป็นไปตามกระบวนการทางธรรมชาติปกติเนี่ย อีก3 วันมันก็จะท้อง นะแล้วในฝักกล้วยไม้เนี่ยแล้วแต่ชนิดถ้าเป็นลูกผสมแบบนี้บางทีก็3 เดือน6 เดือนถ้าเป็นไม้ป่าบางทีความที่กล้วยไม้มันไม่เหมือนพืชชนิดอื่นมันโตด้วยตัวเองมันไม่เหมือนแบบเมล็ดสมบูรณ์คุณมีอาหารมีทุกอย่างเจอความชื้นปลูก
คนโบราณเขาว่ายังไง เขาบอกนี่อย่านอกใจ ใช่ไหม เนี่ยคำว่านอกใจเนี่ยหมายความว่าของที่อยู่กับเราเนี่ยเราไม่รัก เราไปรักของคนอื่น นะความจริงของเราเนี่ยมีค่า นะเมื่อเราไม่รักคนอื่นเขาก็มาเอาไปแล้วจะไปโทษเขาได้ไง นี่แหละของของเราเนี่ยต้องรู้จักทำประโยชน์ นะ มัน ฝรั่งน่ะเขา หายากนะ เห็นสีเขียวๆแค่ใบเขียวๆก็ยัง ดีใจแล้วเห็นไหม ของเรานี่ต้องดอกออกมาสวยอย่างง้นอย่างนี้นะแม้จะเห็นใบเขียวๆนี่มันก็ชื่นใจแล้ว เนี่ย นะ คนกับต้นไม้เนี่ยอยู่ด้วยกันเป็นเพื่อนกัน นะครับ